ขอบสนามท็อป 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 จังหวะโคตรเวอร์จนเผลอเข้าทำประตูตัวเองสุดห่าอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 นี่คือการแสดงความเชี่ยวชาญทักษะด้านฟุตบอลที่ผิดที่ผิดเวลาครับดูฮะเพื่อนปัดไอสัตว์แทนที่จะรีบเคลียร์เฮียดันใจเย็นเล่นพักอกบวกยกด้วยเข่าจนบอลมันไหลเข้าประตูดูท่าและเพื่อนเลิกคบแน่ไอแย่เม็ดวันๆตังไม่หาหาแต่เรื่องนะมึงเนี่ย อันดับ 9 นี่ก็เป็นนักฟุตบอลผู้ลืมตัวจนเกือบโดนตีนครับเมื่อถึงเวลาวิ่งแข่งแก่งแย่งบอลแกลืมตัวไปว่าเป็นกองหลังเสือกคิดว่าเป็นศูนย์หน้าผ่าจิ้มเขาเต็มแรงบอลแม่งทะแยงเสียบเสาไปเลยจนเพื่อนบอกเฮ้ยมึงโดนตัวไหนมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยแทนที่จะส่งคืนเล่นยิงซะกูยืนงงเลยลากเป็ดเน่า อันดับ 8 นี่เห็นคู่แข่งยิงไม่ดีพี่แกเลยสอนย้อนแย้งว่ายิงแม่งต้องแบบนี้นายเกอบ้าเหรอไม่ใช่ซึ่งหลังจากเพื่อนเซฟได้ปุ๊บแกจะเรียบเคลียร์นี่กลายเป็นเฮียขึ้นบ้านครับแม่งเคลียร์เหมือนแค้นพี่โกมาก่อนจัดการซัดย้อนสอนแม่งเลย อันดับที่ 7 นี่คือตัวอย่างของนักฟุตบอลที่คิดจะโชว์ skill เลิศหรูแต่บัตรทูมีไม่ถึงภาพจึงออกมาเป็นแบบนี้ครับรับดีๆแม่งก็ไม่มีปัญหาดันเล่นท่าหมุนตัวกลัวคนไม่จำซึ่งนอกจากจะเสียประตูดูยังจะเสียความรู้สึกต่อเพื่อนทั้งทีมไปเลยฮะดอกนี้ อันดับที่ 6 ต้องยกคำพี่โทนคุงมาใช้เลยครับพี่โกคนนี้แกสวมวิญญาณโกในตำนานยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้าลูกออกทำพุ่งลูกตุงยืนมองลองดูพี่คนนี้บอลแม่งเลี้ยวผ่านของมันดีๆดันทำบัตรสีปัดเข้าไปประตูเฉยเลยว่ะเฮ้ย อันดับ 5 นี่ดูแล้วพาคิดว่าพิทิศคนนี้แกยิงผิดองศาของตาตุ่มจริงๆหรือแกล้งเตะผิดเพราะล้มบอลฮะเพื่อนส่งคืนหลังมีมุมให้108แต่เตะดันลั่นซัดเข้าประตูตัวเองไปเฉยเลยยังโชคดีที่แมตช์นี้ไม่มีคนดูกูจะได้ไม่ต้องอายมาก อันดับที่ 4นะลีดิกซอนแกโยนย้อนคืนพี่โกเพื่อทำเกมบุกต่อไปและความจังไรก็มาแย่เยือนเมื่อแกยืนห่างเส้นเห็นโยนมาคว้าไม่ทันพลันอนาถคาดไม่ถึงว่ามึงจะรับไม่ได้นะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย อันดับที่ 3 ทำเกมบุกมาทางขวาโยนมาถลาเข้าสกัดไอสัตว์เสือกแทบแพลบลอยขึ้นฟ้าย้อยมาเข้าประตูดูสวยงามแต่ตามท้องเรื่องนั้นมึงทีมเดียวกับพี่โกเขาโธ่ไอแม่ย้อยคิดปล่อยพลังเสือกไม่ดูฝั่งประตูเลยสำรวย อันดับที่ 2 นี่ก็ไม่รู้สนามบอลหรือสนามหลวงครับเพราะแม่งเล่นจ้วงว่าวกันหมดสลดทั้งทีมไล่ตั้งแต่กองหน้ากองกลางกองหลังพังยับขมับโค้ชนี่ขึ้นเป็นก้อนไมเกรนใหญ่เลยมีลูกทีมแบบนี้พี่ขอไปตีไก่ชนดีกว่า อันดับที่1วอลเล่ที่เท่ที่สุดในโลกฮะเป็นการประสานงานระหว่างเบ้าหน้ากับส้นตีนซึ่งลูกนี้นอกจากจะเป็นลูกเข้าประตูตัวเองแล้วยังเป็นลูกที่พาพี่คริสต์มาสยิงเสร็จเสด็จไปยันฮีเลยจมูกพัง และนี่คือขอบสนามท็อป 10 หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับสนับสนุนโดยฮอนเกม MOBA ขวัญใจมหาชนคนไทยและทรูมันนี่บัตรเติมเงินอันดับหนึ่งตลอดกาลอย่าลืมนะครับชาวฮอนคนไหนอยากมันถึงใจใส่เต็มเสียงเยี่ยงเต็มข้อรอซื้อกันได้ไวๆนี้และกลับมาพบกับขอบสนามท็อป 10 ได้ทุกวันเวลา 11 โมงตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่